สบายด
สบายดี
ี สบายดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาอีกแล้วเนาะกับสองสาวลาวเซโน Family พี่น้องมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาอ่า
พาพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนมาเบิ่งทงนาเฮาสิมารีวิวทงนาที่เฮาดำมันแล้วให้เบิ่งเนาะว่ามันเขียวมันงามแล้วบ่แนวใด
แล้วก็แบบสิรีวิวชื่อน้องหมาเนาะพี่น้องเนาะที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาหลายเนาะว่าให้รีวิวน้องหมาแน่ว่าน้องหมาชื่อหยังเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เราก็สิมารีวิวเลยเนาะ
มาวันนี้เราสิมารีวิวน้องหมาโบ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 มาเร็วมาเร็วมาพี่
บีบี้อันนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ชื่อว่าน้องบีบี้เนาะพี่น้องนี่น้องบี้
มาเร็ว ตัวนี้สื่ออันโบโบสื่อน้องโบจ้า
ชื่อน้องโบอะนะ
เป็นตัวแม่เด้อ
อีกตัวหนึ่งเนาะอยู่พู
อันน้องโตน้องโตโตโต
โอ้ยนะลูก
หมาอันหมาของเฮาก็มีสามโตเนาะพี่น้องหมาน้อยเนาะอันนี้คือแม่เพิ่นแม่เพิ่นชื่ออัน
เนาะ เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ลูกเพิ่นชื่อโบ
โบ
โบตัวนี้ตัวนี้ชื่ออันโตโตโตตัวนี้
ตัวสีขาวนะชื่อ
ตัว
บี้
ตัวอันอันตัวนี้แหละชื่อชื่อบีบีจ้าบัดนี้เฮาก็สิพาพี่น้องเนาะอันเป็นหยังเลาะเบิ่งอันทงนาเฮาเนาะไปเลาะเบิ่งความเขียวงามของทงนาเฮาเนาะมันก็สิมีหญ้าแน่พี่น้องไปไปเบิ่งกันเลย
ไปเลยจ้า
เลาะเบิ่งกันเลยข้าวนาเฮาก็กำลังเขียวงามเนาะพี่น้องมันกำลังเป็นกอจักหน่อยก็สิอันข้าวมันก็สิตั้งท้องแล้วเนาะพี่น้องตั้งท้องเตรียมสิออกหมากแล้วไปไปบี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 อันข้าวหน้าเฮาหน้าเฮาก็แบบสิอันนั้นเนี่ยพี่น้องแบบอันขาดน้ำเนี่ยเพราะว่าฝนแบบอันทิ้งช่วงหลายหั้นนะฝนแบบขาดดนขาดนานหั้นนะแบบเป็นสองทิศและแบบเป็นสองทิศสามทิศฝนจะได้ตกมาทีหนึ่งพี่น้องตกมากับน้ำก็แบบบ่เต็มคันปานใดหั้นนะ
ให้นี่น้ำหลายแฮงให้นี่น้ำหลายหลายพี่น้องงามให้นี่เนาะ
ไร่นี้อัน ไร่นี้มีน้ำหลายแน่พี่น้องอันไร่นี้นะแบบอันไร่นี้แบบเพิ่นแบบอยู่น้ำแน่เนาะ
ไห่นี่มันเพียงกว่าหมู่พี่น้องมันแบบหน้าเฮามันบ่เพียงเนาะสิเป็นแบบบ่อนเนินบ่อนนั้น
แม่นแหละ
แบบลุบลงไปนะพี่น้อง
บางบ่อนก็บ่มีน้ำบ่อนโนนบ่อนลุบบ่อนต่ำเนาะบ่อนที่น้ำอันบ่มีหั้นนะมันมักเกิดหญ้าพี่น้องเกิดหญ้าเราก็ต้องได้มาเลาะลกเลาะลกไปเมื่อเล็กเมื่อละน้อยหั้นนะพี่น้อง นี่นะผักสะแงง อืม พาเก็บผักสะแงง
ผักสะแงงหลายหลายพี่น้องเนี่ยหอมหอม
ผักสะแงงก็มีพี่น้อง
บัดยามมันออกดอกเนาะพี่น้องเนาะออกดอกแบบสีม่วงๆเต็มเลยไหนาเนาะพี่น้องยามเกี่ยวข้าว
เฮาก็สิมาเก็บเอาพี่น้องตอนมันออก
เก็บเอาแม่น
ตอนมันนั่นแก่นะ
เอาไปตากแดดไว้เนาะ
ตากแดดไว้ใส่แกงแบบ เอาไว้ใส่แกงแบบมัน ยามที่อันบ่มีหั้นนะ หอมๆพี่น้องผักสะแงงอัน ผักสะแงงกำลังอ่อนกำลังงามเลย
ดมแล้วมีแห้งเลยพี่น้องเลย
หอมผักสะแงงธรรมชาติ อันรีวิวให้ที่บ่งามอันคือคือคือไร่นี้ก็อันน้ำบ่มีพี่น้องมันก็เลยบ่อยากงามปานใดเนาะ ไร่นี้นะ บ่อยากงามปานใดไร่นี้อยากแห้งๆแบบใบ ใบเหลืองเนี่ยเพราะว่าขาดน้ำโดนเนาะ ไร่ใดที่มีน้ำอยู่มันก็สิงามคือแบบนี้นะพี่น้องไร่นี้ค่ะงามงาม ย่างย่างตามคันนานี่ก็มดแดงกัดพี่น้องเอ้ยมดแดงหลายมดแดงไข่หั้นนะ
ต้นใหญ่ เออส้มมะขามน้อยเนาะ
เก็บผักสะแงงมาไว้กินกับส้มมะขามน้อยก่อนพี่น้อง
กินกับส้มมะขามน้อยเจียบปลาแดกเนาะพี่น้อง
กินกับส้มมะขามน้อยเก็บผักสะแงงก่อน
อยากได้บัดนี้ หอมแท้
เก็บผักสะแงงไว้มากินกับส้มมะขามน้อยเนาะ หลายหลายผักสะแงงอยู่ทุ่งนาเฮากับพี่น้องพอมีอยู่อั่นเก็บกินอยู่เลย เพราะว่ามันกำลังเกิดหั้นนะมันก็เลยยังอ่อนๆอยู่ พอดีกินกับส้มมะขามน้อยกับกระโปหั้นนะพี่น้อง ไปเฮาสิพาไปเลาะเบิ่งอีกพี่น้อง อ่ามีนกพร้อมพี่น้องนกบินไปแล้ว
นกนก
นกมันมาเฮ็ดรังอยู่อั่นเทิงต้นไม้อยู่กลางนาเนี่ยพี่น้อง อยู่บ่อนนี้มีผักสะแงงหลายๆพี่น้องเก็บก่อนแป๊บหนึ่งเอาไปใส่แกงหน่อไม้เนี่ยเนาะเดี๋ยวอีกจักมื้อเฮาสิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเด้
บางให้เข้ากับแบบต่ำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเข้ามันมีสองแนวเนาะพี่น้องเนาะมีเข้าสูงกับเข้าต่ำเนาะพี่น้องเนาะ
ข้าวเฮามีหลายแนว
แม่เพิ่นใส่สองแนว
ข้าวต่ำนะบ่ถือกับหน้าเฮาพี่น้อง มัน แม่เฮายังคัดข้าวบ่ได้ปานใดลองเบิ่งปีนี้ก่อน เดี๋ยวปีหน้าเฮาสิเอาข้าวแบบแนวแบบแนวสูงแนวที่มันถึกหน้ามา มาอัน มามาปลูกหั้นนะพี่น้องมาดำหั้นนะ ผักสะแงง หอม ไปบูบู หมากะเพิ่นกะอยากย่างเลาะนำพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ จากทางหน้าจากทางหลังนะ สมุนสมุนของเฮามีหลายเนาะพี่น้อง แบบเวลามีคนมามันกะ มันกะสิพากันเห่าเป็นฝูงเลยพี่น้องเอ้ย เห่าจนแบบเขาเจ้าบ่กล้ามาเลย
คือไห่นี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ เข้าเตี้ยเนาะนี่ไห่นี้เนาะ
ไห่นี้คือเป็นแนวข้าวเตี้ย
แต่ก็งามอยู่
แนวข้าวต่ำไห่นี้นะพี่น้อง ใบก็ยังเหลืองๆแน่เนาะ
นี่คือส้มมะขามอะไรอยู่
ถ่ายแล้ว ตัวก็ถ่ายมาเบิ่งสมุนสมุนเฮานะ
เอาไว้ขาว
อันข้าวหน้าเฮาก็ข้าวอันแนวต่ำกับแนวสูงเนาะพี่น้องมีสองแนว อัน แนวต่ำบ่อยากงามปานใดบ่ฮู้ว่าสิได้ผลดีหรือบ่ปีนี้ค่ะพี่น้อง
ก็ต้องท่าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
ยามแบบออกห่วงพู้นแหละพี่น้องจะมาแบบอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ
ใบก็อยากเหลืองๆเนาะเพราะว่าขาดฝนโดนเด้ซะพี่น้อง
แม่นแบบ
โดนโดนแบบประมาณสองทิศสามทิศฝนตกมื้อหนึ่งหั้นนะแบบตกแล้วน้ำก็แบบบ่มีบ่อยู่ในนาปานใดหั้นนะพี่น้อง มัน นี่ก็เป็นสูง มันก็อันขาดน้ำดนมันก็เลยเฮ็ดใบเรือเฮ็ดให้ใบเหลืองหั้นนะพี่น้อง บางไร่ก็มีน้ำบางบ่อนก็สิงามแน่ คือไร่นี้แล้วแม่นข้าวสูงแน่เนาะพี่น้อง
บ่เหลืองเนาะข้าวสูงเนาะ
อืมบ่หลวงบ่เหลืองงามไร่นี้
ส่วนหลายข้าวเตี้ยมันเหลือง
นี่ คือไร่ คือไร่นี้ คือไร่นี้แล้วแม่นบ่งามปานใดพี่น้อง เป็นแนวข้าวต่ำเด้ใบเหลือง ปีนี้น่าสิบ่ได้แบบหมากหมากผลดีปานใดพี่น้อง เพราะว่าข้าวอันแนวต่ำนี่เป็นข้าวที่บ่ถูกกับนาเราปานใดเนาะ เดี๋ยวปีหน้าเราก็สิมาคัดแนวแนวข้าวใหม่เนาะเราจะเลือกเอาแต่แนวข้าวที่มันถูกนาเอาแนวเอาแนวข้าวพันธุ์สูงเนาะพันธุ์ต่ำนี่แม่นเราบ่เอาแล้วเพราะว่าเอามาเฮ็ดมันก็บ่ได้หมากหมากข้าวดีบ่ได้หมากผลดีหั้นนะพี่น้อง
อันนี้ก็แม่นหน้าที่เราดำเอาเองทั้งเบิดเนาะพี่น้องเนาะ
ก็สิประมาณนี้พี่น้องนาของเราที่เราดำมันก็ก็สิประมาณนี้พี่น้องนาที่เราดำเองลงมือดำเองเนาะ มันก็สิมีไร่งามแน่ไร่ขี้ร้ายแน่
ไร่นี้หญ้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ไร่นี้หญ้าหลายหลายเลยพี่น้อง แบบไร่นี้มันแบบน้ำบ่อยากถึงบ่อยากถึงน้ำบ่อยากมีบ่อนที่น้ำบ่มีแล้วแม่นอันหญ้าหลายหลายพี่น้องเพราะหญ้าแบบเป็นหมากอันนี้นะหลายแรงเราก็สิมาลกหญ้ากันเนาะบัดนี้เนาะต่อไปเราก็สิได้มาลกหญ้าทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ลกมันก็แบบสิเฮ็ดให้ข้าวบ่งามหญ้ามันสิง่ำข้าวหั้นนะพี่น้องเราก็ต้องได้มาเลาะลก ลกไปมื้อละเล็กมื้อละน้อยเนาะ ลกไปเมื่อละเล็กเมื่อละน้อยพอบ่ให้หญ้ามัน นำเข้าบ่ให้มัน ใหญ่ไวนะ
บัดนี้เดี๋ยวเราสิพาเบิ่งอ้อมๆหน้าเนาะพี่น้องเนาะว่ามันเป็นแนวใดเนาะ และตอนนี้ฝนก็กำลังสิมาเนาะพี่น้องเนาะมืด
ฟ้าก็มืดมืดพี่น้องทางหลังสงสัยแบบฝนเพิ่นนั้นกำลังมาเนาะทางพุ่นเนาะ ฟ้ามืดมืดมืดแฮงเนาะให้พี่น้องไว้แม่ มืดขนาดพี่น้องทางหลังเฮา ฟ้ามืด เก็บผักสะแงงกันพี่น้อง เก็บผักสะแงง ไว้ไปกินกับส้มมะขามน้อยเจียวปลาแดก ให้นี้ผักสะแงงใบใหญ่ๆพี่น้อง
ใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บเลย
ให้นี้ใบใหญ่มาก
ทางพุ่นก็เนาะพี่น้องต้นไม้หลายๆเนาะ ทางพวก
ทางคุณ
เป็นป่าหาเห็ดนะพี่น้อง
เป็นเป็นหน้าของข้าเจ้าอันทางคุณนะพี่น้องเป็นหน้าของข้าเจ้าเขียวงามขนาดเลย เขียวงามมีแต่ต้นไม้เนาะ หน้าของเฮาก็สิประมาณนี้ละพี่น้อง อัน บ่อนที่มันบ่มีน้ำมันก็อยากบ่อยากงามเนาะ บ่ฮู้ว่าปีนี้นะ มันสิออกเป็นแนวใดสิออกมากอยู่บ่ เพราะว่าฝนก็นานตกยังให้ฝนตกแบบ ดุๆแหน่ข้าวจึงแบบงามหั้นนะพี่น้อง ข้าวจึงบ่เหลืองบ่แห้งหั้นนะ
ฝนขาดช่วงหลายเนาะพี่น้อง
ฝนขาดช่วง บัดนี้เราก็สิหมุนให้พี่น้องเบิ่งอ้อมๆเลยเนาะหน้าเราเนาะว่า ให้ได้ให้งามหรือบ่งามเนาะให้พี่น้องเบิ่งเลยหมุนไปเลย มันก็สิ หมาก็เห่ากัดกันพี่น้องเอ้ยสมุนก็ได้ แล่ลิ้นเหยียบเข้าไปเบิดแล้วกัดกันแล้วพี่น้อง นี่กัดกันแล้วพี่น้องเอ้ยสมุนก็ได้
มันอยากย้อนแสงแน่เนาะพี่น้องเนาะมันแบบมืดแน่
เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ห้าโมงปลายห้าโมงกว่าแล้วนะพี่น้อง
ก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ
หญ้าก็อยากหลายๆหน่อยหนึ่งแถวคันนาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่าเฮาอั่นเคยออกมาตัดแล้วหั้นนะพี่น้องหญ้าเฮาเคยออกมาตัดอันหลายเทื่อแล้วเนาะ มาตัดแล้วมันก็ยังขึ้นมันก็ยังเกิดตัดตัดบ่ไหวแล้วหั้นนะพี่น้องเฮาก็เลยปล่อยให้มัน แบบ เกิดใหญ่ไป
พูดแล้วเนาะพี่น้องบัดเขาออกห่วงเนาะเฮาสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะพี่น้องว่าต้นมันสิสูงส่ำใดเนาะ
อืม บัดข้าวแบบออกดอกมีเกสรก่อนพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกว่าข้าวของเฮานี่แบบมัน มันสิงามมีหมากผลดีหรือบ่เนาะปีนี้เนาะ
ตอนนี้ก็ฟ้ามืดมาเนาะพี่น้องเนาะฝนกำลังสิมาพี่น้อง
ฟ้ามืดแห้งๆพี่น้องเป็นตาย้านขนาดเลยสงสัยฝนกำลังสิมาเนาะพี่น้อง โอ้ยอยากให้ฝนมาเด้ฝนให้ฝนมาตกแบบ จักแบบมาตกจักสองสามมื้อให้แบบน้ำเต็มไร่นาเฮานะพี่น้องอืม
แบบให้มันอยู่น้ำอะนะพี่น้องให้มันเต็มไหนาเนาะ
ให้มันอยู่น้ำ แบบอยากให้หญ้าแบบในไร่นานี่มันตายหั้นนะ บ่อยากให้มันมีหญ้าหลายมีหญ้าหลายแล้วมันข้าวเฮาบ่งามมันบ่อยากใหญ่บ่อยากสูงหั้นนะพี่น้อง
แม่นแหละพี่น้อง
อืม เอาบัดนี้เฮาก็รีวิวอันทุ่งนาเฮา แล้วแล้วเนาะพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอบคุณ ที่รับชมเด้อจ้า
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกคนที่รับชมคลิปกันของเฮาจนจบเนาะที่เป็นกำลังใจให้เฮาขอบใจ เอฟ ซี เบิดทุกคนหลายๆเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย